แม่บ้านไหนเป็นบ้างคะเวลาเราจะออกไปทำงาน แต่น้องหมานั่งมองรอคอยด้วยสายตา ที่แบบแม่จ๋าอย่าไปเลยเดียเจอแบบนี้เกือบทุกเช้าเลยค่ะ หยิบกระเป๋ามาปุ๊บหันมาเจอสายตาเขาที่มองแบบทั้งรักทั้งรอทั้งเศร้าในเวลาเดียวกัน หัวใจของเดียแบบ จริงๆเลยค่ะ ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆสิ่งที่เราช่วยเขาได้คือข้อแรกนะคะ ทิ้งกลิ่นหรือเสื้อผ้าของเราไว้ให้เขารู้สึกอุ่นใจ ต่อมาข้อที่ 2 ให้ขนมหรือของเล่นเขาจะได้ใช้เวลาเคี้ยวนานๆ ไม่เหงาจนเกินไป และข้อสุดท้ายก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมบอกรักเขาด้วยการกอดให้เขารับรู้ได้จริงๆเพราะน้องหมาเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเราไปทำงานเขารู้แต่แค่ว่าเราจะหายไปจากสายตาของเขาทั้งวัน เดียเลยอยากเล่าเรื่องพวกนี้ให้เจ้าของหมาเข้าใจน้องเขามากขึ้น และทำให้เขารู้สึกไม่ถูกทอดทิ้ง ถ้าคุณรักหมาเหมือนเดียติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับเล็กๆ ที่จะทำให้ทุกวันของเขามีความสุขค่ะ